สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
กาลาบรรลุข้อตกลงกุนโดกัน เรือใบพิจารณาปล่อยฟรี มีรายงานว่ากาลาตาซารายนะครับสามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับอินคายกุนโดกันได้เรียบร้อยแล้ว หลังกำลังเดินหน้าเจรจากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์วัย สามสิบสี่ ปีไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับเปิดเผยว่าเรือใบสีฟ้านะครับอาจจะพิจารณาปล่อยตัวกุนโดกันแบบไม่มีค่าตัวเพื่อเป็นการให้เกียรติและตอบแทนความภักดีตลอดช่วงเวลาที่ร่วมทัพกันมาหลายปี แม้เพิ่งจ่ายออปชั่นต่อสัญญาหนึ่งปีก็ตาม นี่นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของอินคายกุนโดกันนะครับ มาดูข่าวต่อมาเรือเตรียมปฏิเสธข้อเสนอยืมเฮดหลังเป๊ปขอเก็บไว้ใช้งานเองโกลบราซิลสื่อดังบราซิลเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีแนวโน้มที่จะบล็อกข้อเสนอการยืมตัววิเตอร์เฮดจากหลายสโมสรในอังกฤษเยอรมันสเปนหลังเป๊ปกัวเดียล่านะครับตัดสินใจเก็บกองหลังวัย สิบเก้า ปีรายนี้ไว้ใช้งานกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ เฮดนะครับเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมศึกสโมสรโลก นัดแรกนะครับที่เจอกับ วี แด เอส ซี และได้รับคำชมจากสตาฟโค้ชในเรื่องความนิ่งทั้งการป้องกันทางอากาศและก็การอ่านเกมนะครับรายงานระบุว่าเป๊ปนั้นวางตัวเขาเป็นส่วนหนึ่งของการโรเตชันแนวรับในฤดูกาลนี้พร้อมลุ้นโอกาสในการแจ้งเกิดเต็มตัวหากพัฒนากับทีมได้อย่างต่อเนื่อง นี่นะครับก็เป็นข่าวของมิสเตอร์เฮดนะครับ เป๊ปนะครับยืนยันว่าจะเก็บมิสเตอร์เฮดนะครับไว้ใช้งานต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับหลังมีหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมันสเปนนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ก็ยื่นเสนอเข้ามาเพื่อที่จะยืมตัวน้องไปใช้งานนะครับเป๊ปปฏิเสธทันทีเลยนะครับบล็อกเลยนะครับว่าถ้าใครติดต่อมาขอเนี่ยไม่ให้ฉันจะเก็บไว้ใช้งานเองนะครับ มาดูข่าวต่อมาลียงเลือกแล้วยืมบาร์ส่วนหนึ่งของดีนแชกี้สื่อดังในฝรั่งเศสนะครับรายงานว่าจูมาบาร์คือแคนดิเดตเบอร์หนึ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะปล่อยยืมตัวให้กับทางด้านโอลิมปิกลียงในช่วงซัมเมอร์นี้ภายใต้เงื่อนไขที่ให้ทางลียงเลือกยืมตัวหนึ่งนักเตะเพื่อเป็นตัวหนึ่งของดีลคว้าตัวรายานแชกี้มาร่วมทีม การตัดสินใจนี้นะครับที่เลือกเซนเตอร์แบ็กเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรเกิดขึ้นหลังจากพวกเขาพิจารณาออสการ์บ๊อบ อับดูโคดีคูซานอฟ เจมแม็กอาร์ตี้ และเรดิโอเอเชเวรีเพลเมเกอร์ของอาร์เจนตินา แต่ยังมีข้อจำกัดด้านโควต้านักเตะนอกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ที่อาจทำให้ลงทะเบียนกับนักเตะได้ยากนะครับโดยบาร์นะครับมีพัฒนาการที่โดดเด่นกับทีมล็องในระหว่างยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งถูกมองว่ามีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกในลีกเอิงฝรั่งเศสหากได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้รายงานว่าจูมาบานะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจเลือกต้นสังกัดใหม่แบบยืมตัว โดยมีสองสโมสรจากฝรั่งเศสที่ยื่นเข้ามานะครับก็คือโอลิมปิกลียงและนีสแต่ฝั่งลียงนะครับมีความได้เปรียบจากการเป็นส่วนหนึ่งของการตกลงซื้อขายรายานแชกี้ก่อนหน้านี้นะครับโดยตัวแทนของลียงนะครับได้เข้าเจรจากับเอเย่นของนักเตะแล้ว ขณะที่นีสก็ไม่ยอมแพ้นะครับโดยยื่นโปรเจกต์พัฒนานักเตะกับทางบาร์เพื่อพิจารณาเช่นกัน และยังพร้อมการันตีโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับทีมชุดใหญ่ การตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับคาดว่าจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ และจะเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของแนวรับวัย สิบเก้า ปี จากเซียราลีโอน ในการพัฒนาสู่การเป็นตัวหลักในอนาคตของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างจริงจัง นี่นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของจูมาบานะครับตอนนี้นะครับก็มีสองสโมสรในฝรั่งเศสนะครับ นี่นะครับก็เป็นข่าวทั้งหมดใน อี พี นี้พี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ